สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโอจะมาพูดเรื่องของคนที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ คนที่มาอยู่ต่างประเทศ ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษละกันนะ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้กันเป็นภาษากลางของโลกนะ สิ่งที่โปจะพูดเนี่ยนะ ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอก มีคนก็พูดไว้เยอะ มีคนที่ได้ไปฟังเยอะแค่ไหน อันนี้ไม่รู้นะ เรื่องของการพูดภาษาไทย คนที่ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ ต้องพูดภาษาไทยไม่ชัดเหรอ <laughs> แม้กระทั่งคุณครูอดัมเองอ่ะ ก็ยังเคยพูดไว้ มีนักเรียนของโบโอ๊ตอ่ะ ที่เรียนภาษาอังกฤษ เขาก็ถามเป็นเด็กไง อายุสิบกว่า ยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ย เขาบอกว่า พี่โอ๊ต คนที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาต้องพูดภาษาไทยไม่ชัดทุกคนเหรอ พวกก็ย้อนถามไปว่า น้องคิดว่าภาษาไทยพี่โอ๊ตชัดไหมอ่ะ เขาก็บอกเออพี่ก็พูดชัดนะ ก็ใช่ไง น้องก็น่าจะได้คำตอบ การที่คนไทยอ่ะพูดภาษาไทยไม่ชัดอ่ะ ที่โอ๊ตคิดได้นะ มีอยู่สองเหตุผล เหตุผลหนึ่ง มาอยู่ที่ต่างประเทศตั้งแต่เด็กๆ เด็กๆเนี่ย เวลาเขามาใช้ชีวิตอยู่ เขาก็ต้องซึมซับทุกสิ่งอย่างถูกไหม รวมถึงภาษาด้วย แล้วเด็กเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วถูกไหมคะ เด็กนี่เด็กแค่ไหน เด็กแค่ไหน มีเพื่อนของโอ๊ตอ่ะเขามาอยู่ที่นี่ตอนสิบสองขวบ สำเนียงเขาก็ได้แล้วนะ และถ้าต่ำกว่านั้นไม่ต้องพูดถึงฝรั่งแน่นอนนะคะ แม้ว่าหน้าตาอาจจะเป็นเอเชียแต่ภาษานี่ไปเลยอ่ะ เพื่อนโอ๊ตที่เรียนที่วิทยาลัย วิทยาลัย <laughs> คือว่าจะพูดวิทยาลัยกับ college ด้วยกันเลยเป็นวิทยาลัย ที่วิทยาลัยที่นี่นะคะ ที่อเมริกาเนี่ยเขาเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ แม่เป็นฟิลิปปินส์แล้วก็พ่อ พ่อเลี้ยงหรือพ่อแท้ก็ไม่รู้ก็เป็นฝรั่ง เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาพูดแต่ภาษาอังกฤษ เขาไม่เคยพูดภาษาฟิลิปปินส์เลย แม่ก็ไม่เคยสอนเขาพูดไม่ได้นะ ดูนี่รู้เลยคือรูปลักษณ์ภายนอกเขาเนี่ย ไม่ใช่ฝรั่งเลย เอเชียเนี่ย แล้วภาษาอังกฤษเขานี่แบบฝรั่งจ๋าเลย อเมริกันจ๋าเลยนะ เพราะเด็กเขาไม่เคยพูด เขาไม่ได้เขาไม่ได้เกิดที่นี่ เขาโตที่นี่ คือมาอยู่ตอนแบบเด็กๆเลย เล็กๆแบบขวบสองขวบอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ คนที่มาตอนอายุเยอะแล้วอะแล้วทำไมพูดไม่ชัดอะเอาเป็นว่าพูดพูดตรงๆ คือกระแดะแหละ <laughs> ก็ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะพูดตอบไม่ได้ไม่อยากตอบด้วย เพราะว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลที่แตกต่างกัน แต่ถามส่วนตัวของพี่โอ๊ตแล้วเนี่ย โอ๊ตมีความรู้สึกยังไงเวลาได้ยินคนที่ โอ๊ตมั่นใจว่าเขาไม่ได้โตไม่ได้เกิดที่ต่างประเทศอะ แต่ถ้าทำเป็นพูดภาษาไทยไม่ชัดอะโอ๊ตรำคาญหมั่นไส้ จะพูดทำไมเพื่ออะไรบางคนถ้าเป็นตามอาชีพอาชีพเป็นนักแสดงอย่างอย่างคุณผัดไทยอย่างเงี้ยเขาก็ล้อเลียนใช่ไหมพูดเป็นแบบภาษาไทยเนียงภาษาอังกฤษอันนั้นน่ะตลกน่ารักขำคนที่พูดเพื่อชีวิตประจำวันน่ะแล้วทำเป็นพูดภาษาไทยไม่ชัด <laughs> พดหมั่นไส้พดรำคาญ แต่ว่าไม่ทำอะไรใครไม่ไม่อะมันเป็นสิทธิของเขาส่วนบุคคลของเขาส่วนใหญ่แล้วโบก็จะเก็บไว้ในใจไม่ไปยุ่งกับเขาอยู่ห่างๆ <laughs> โบเป็นคนที่รักสงบนะไม่แรงนะ ก็จะไปคุยกับเพื่อนที่คุยได้บ้างนะหลายๆคนที่เขามาอยู่ที่อเมริกาที่โบเห็นนะประเทศอื่นโบไม่เคยไปเขาไม่พูดภาษาไทยกับคนไทยตอนแรกๆเนี่ย โบน่ะไม่ชอบเลยคนเหล่านี้ไม่อยากที่จะไปสุงสิงด้วยไม่อยากที่จะไปยุ่งด้วยโบมีประสบการณ์จากเพื่อนคนหนึ่งทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่เขาเป็นคนนิสัยดีแหละแต่ตอนแรกที่รู้จักกันรู้จักกันที่โบสถ์ไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เจอกันไม่ชอบลักษณะเขาเพราะเขาเนี่ยไม่พูดภาษาไทยกับโป๊ตก็พูดภาษาอังกฤษโป๊ตก็ไปเล่าให้เพื่อนคนไทยที่อยู่ด้วยกันมาด้วยกันฟังเพื่อนโบ๊ทนะมีอคติเลยแค่มองหน้าฉันก็ไม่อยากมองแล้วทำเป็นกระแดะ <laughs> แต่ขอโทษปัจจุบันนี้สนิทกัน <laughs> มาคุยกับเพื่อนคนนั้นน่ะให้ฟังที่หลังบอกบอกกับสามีเขาด้วยนะว่าตอนที่ฉันรู้จักเธอแรกๆอ่ะฉันไม่ชอบเธอเลยอ่ะทำไมเธอพูดภาษาอังกฤษกับฉันนะฉันเป็นคนไทยเธอไม่พูดภาษาไทยกับฉันนะเขาให้เหตุผลว่าในเมืองในรัฐที่เขาอยู่อ่ะมันไม่มีคนไทยให้คุยด้วยคุยแต่ภาษาอังกฤษแล้วเวลาเขามาเจอกับคนไทยเขาก็ไม่ได้นึกว่าภาษาไทยเพราะว่ามันเคยชินเขาไม่ได้แบบกระแดะนะลักษณะของคนที่กระแดะกับคนที่เป็นไปเองอะรู้สึกได้ไงเราอยู่กันนานๆขึ้นคือเขาย้ายมาจากรัฐอื่นที่ไม่มีสังคมคนไทยเลยอะแล้วเขาก็ไม่ได้พูดภาษาไทยเลยไงพอเขาย้ายมาที่รัฐเนี้ยแต่ตอนนี้เขาก็ย้ายไปอีกรัฐหนึ่งแล้วนะตอนตอนช่วงที่เขาอยู่เนี่ยเราก็เจอกันบ่อยแล้วก็พูดภาษาไทยกันมากขึ้นแล้วโป๊ดอะก็บอกเขาว่าทำไมไม่พูดภาษาไทยอะพูดแต่ภาษาอังกฤษอะเขาก็จะระวังตัวเขาบอกให้โบ๊ทฟังไงเขาก็ระวังตัวเวลาเขาคุยกับคนไทยคุยกับพี่โอ๊ตคุยกับเพื่อนพี่โอ๊ตเนี่ยเขาก็พยายามเลยนะถึงขั้นพยายามพูดภาษาไทยอะจะไม่พูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนคนไทย <laughs> แต่พอตอนหลังเราสนิทกันแล้วก็เป็นคนที่แบบปกติธรรมดานะก็นิสัยดีไม่ได้แบ่งแยกอ่ะไหนๆก็พูดมาแล้วเรื่องภาษามันก็จะมีในเรื่องของใช้ของแบรนด์เนมนะสาวไทยใช้ของแบรนด์เนมเมืองไทยไม่พูดถึงหลากหลายรสนิยมหลากหลายความชอบอยู่ที่ใครมีเงินมากเงินน้อยหรือใครมีเงินน้อยแล้วอยากเป็นหนี้นั้นก็แล้วแต่แต่ทีนี้สังคมคนไทยที่ป้าโอ๊ตเห็นนะนะโอ๊ตไม่เป็นเพราะว่าโอ๊ตไม่ได้รู้สึกชื่นชอบอะไรกับสินค้าแบรนด์เนมยี่ห้อไม่พวกเฉยๆดูในเรื่องของพวกอิเล็กทรอนิกส์มากกว่าอย่างกล้องคอมพิวเตอร์แต่โอ๊ตก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนรุ่น หรือมือถือเงี้ยไม่ใช่ว่าเออพอรุ่นใหม่แล้วต้องเปลี่ยนเลยไม่ใช่เพราะเฉยๆสาวๆก็จะใช้ของแบรนด์เนมมีรถมีต้องรถยี่ห้อนั้นนี้ที่นิยมในเมืองไทยที่ราคาแพงพอมาที่อเมริกาที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยคุณก็มียี่ห้อรถพวกนั้นใช้แล้วเหมือนกับเอามาข่มกันน่ะบางคนก็รู้ตัวบางคนก็ไม่รู้ตัวอันนั้นก็แล้วแต่นะเพื่อนของคนนี้เขาก็ใช้ของสินค้าแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยก็เฉยๆก็ไม่พูดอะไรพอวันที่ว่าลองมาชวนเขาโบก็แกล้งบอกเขาว่าเนี่ยอยากได้รองเท้าบูทสักคู่อ่ะพาไปซื้อหน่อยสิคือโบเพิ่งมาอยู่ใหม่ไงแต่เขาอ่ะเขาว่ามีประสบการณ์ในการอยู่ต่างประเทศนานกับโอ๊ตไงว่าเออเนี่ยพาไปซื้อหน่อยสิมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเขาบอกแต่ว่าไม่เอาแบรนด์เนมนะมันแพงเขาบอกว่าก็พาไปได้นะแต่ว่าเขารู้จักแต่แบรนด์เนมเขาไม่รู้ว่าแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันจะมีในสถานที่ในร้านที่เขาซื้อไหมนะน้องคนนี้เขาใช้รถ บี เอ็ม นะนึกในใจก็โอเคนะน้องเขาเขาพูดออกมาแบบนั้นแล้วน้องเขาก็พูดเองออกมาว่าในความชอบส่วนตัวของหนูอ่ะก็อยากจะใช้ของที่หนูชอบหนูอยากใช้รถ บี เอ็ม มาตั้งนานแล้วพอมันมีเงินที่จะซื้อได้หนูก็ซื้อแล้วข้าวของที่ใช้แบรนด์เนมอ่ะก็ใช้เพราะว่าชอบเพราะอยากใช้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าหนูจะเลือกคบคนว่าเออได้ใช้ของแบรนด์เนมด้วยกันแล้วจะไม่คบเขาไม่เป็นคนที่เอามาอวดด้วยคือเขาใช้ก็ใช้ไปไงเวลาไปเจอเพื่อนๆอย่างเวลาไปปาร์ตี้ผมไม่ค่อยได้ไปบ่อยเพราะว่ามันไกลเขาอยู่คนละรัฐอ่ะก็ช่วงมีอยู่ช่วงจังหวะที่แบบน้องเขายังท้องอยู่แล้วก็มาถ่ายลงถ่ายรูปกันแล้วก็มีแบบปาร์ตี้ baby shower บ้างแล้วก็วันเกิดเล็กๆน้อยๆก็มีไปบ้างเพราะถ้าเกิดจัดตอนเย็นๆพวกก็ไม่ได้ไปนะก็ไปเจอน้องๆเขาก็ไม่ได้มาพูดถึงว่าของที่ใช้เป็นแบรนด์เนมนั่นนู่นนี่อะไรกันไม่เลยเขาคุยกันเรื่องอื่นอะกับหลายๆคนที่โบเห็นในอินเทอร์เน็ตนะก็จะมีในบางคนในบางกลุ่มที่เขาจะพูดถึงยี่ห้อนั้นไอ้นั่นก็ต้องยี่ห้อพอคนนึงพูดมาอีกคนนึงก็จะมามั่งและและอีกคนนึงก็จะเหมือนกับแบบเอามาคุยแข่งกันน่ะทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวนะแต่ที่โบเจออ่ะมันจะเป็นแบบนี้ไงหลายๆคนเขาก็คุยกันเขาก็จะคุยกันเรื่องบ้านราคาเท่าไหร่รถคันเท่าไหร่โอ้ไปซื้อเสื้อผ้ายี่ห้อนี้กระเป๋ารองเท้ายี่ห้อนี้เอ้ยมันลดราคาลดแล้วนะจากสมมติแปดร้อยเหลือสามร้อยอะไรทำนองเนี้ยนะสำหรับป้าโอ๊ตอ่ะมันก็ยังแพงอยู่นะ <laughs> สำหรับเขาเขาบอกเออมันแค่สามร้อยเองมันแค่ร้อยกว่าเหรียญเองอย่างเงี้ยโบก็โอเคก็นั่นแล้วแต่เขาอ่ะสิ่งที่โบเห็นแล้วโบก็คิดว่าไม่น่าไงของคนบางคนอ่ะไม่ได้มีเงินที่จะเอามาใช้จ่ายอะไรแบบนี้เห็นคนอื่นเขามีแล้วตัวเองก็อยากมีไงแล้วตัวเองก็ไปซื้อไปจับจ่ายมาเพื่อเป็นเจ้าของแล้วตัวเองก็มีปัญหาว่าค่าไฟค่าน้ำมันก็ไม่พอ มีลูกอะค่าเทอมลูกอะไรประมาณนี้นะแต่ตัวเองอะเอาเงินที่มีอะไปใช้จ่ายกับพวกสิ่งของแบรนด์เนมเพื่อให้มีเหมือนคนอื่นเขามีไงก็เนี่ยมันก็เป็นจริงอะนะก็ไม่มีใครไปบอกใครได้หรอกโดยธรรมชาติของคนอะไม่ชอบใครไปสะกิดทำไมอะมันเงินฉันป่ะมันเป็นเรื่องของฉันไหมมันตัวฉันไหมอย่างเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรอีกอะฉันไปแต่งบนหัวใครหรือเปล่า พูดเท่านี้ดีกว่านะคะเหมือนฝนกำลังจะตกด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังแล้วขอให้คุณใช้ชีวิตตามที่คุณเห็นว่าเหมาะสมกับตัวเองแล้วกันนะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ